เราแพ้แล้วเวลาคนที่เป็นผู้แพ้เนี่ย พูดถึงเรื่องการทุจริตการเลือกตั้งเนี่ยมันจะดูเป็น loser มันเลยไม่มีใครอยากพูดแต่ ทุกคนคะ เราความจริงมาพูดกัน คนที่สมควรถูกด่ามากที่สุดคือกกต.มึงทำงาน เละเทะ เหลวแหลก ทำงานแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ คือแบบ มีหน่วยไหนบ้างที่มึงไม่มีปัญหามึงมี 90,000 กว่าคูหา แม่งมีปัญหาไปแล้ว 10% ได้มั้งที่คนแม่งแจ้งเข้ามา มึงยังไม่มีคนติดคุกอีกเหรอ จนถึงวันเนี้ย แล้วแบบมันมีหลักฐานอ่ะคืนนี้นะ มันท้าทายคือมันท้าทายอำนาจคนมากเว้ยพี่ คิดดูนะสุพรรณบุรีอ่ะ คือนับกันแบบไม่ให้ประชาชนดู เป็น10 คูหานับแบบไม่ให้ประชาชนดู แล้วท้วงแล้วด้วย พี่นึกออกไหมบางคนอ่ะ energy ชาวเน็ตจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไม่ท้วงอ่ะแบบหน้างานด่ามันสิคือบางคนเขาก็เป็นคนเรียบร้อยไงเขาก็แบบโอเคถ่ายคลิปเนี่ยคือความกล้าหาญที่สุดในชีวิตที่เขามีแล้ว นึกออกไหมเขาก็ถ่ายแล้วก็บันทึกไว้ แต่แบบ ทำไมคุณหน้าด้านขนาดนี้วะ แล้วแบบไอ้การนับคะแนนแล้วแบบว่าหายไปเป็นหลักหมื่นอ่ะ หรือ เขาการลงคะแนนเจตจำนงแล้วแม่งเป็นบัตรดีคุณขานบัตรเสีย มันมีอยู่ประโยคนึงนะจิรัฏฐ์พูดโคตรจริงเลย คะแนนมันไม่ได้มาจาก บัตรเลือกตั้งเว้ยมันไม่ได้มาจากคะแนนที่ประชาชนกาให้เราคะแนนแม่งมาจากการขาน แม่งมาจากการขานคะแนนขานออกมายังไงอันนั้นคือคะแนน แล้ว ถ้าไอ้ที่ขานออกมามันไม่ตรงกับไอ้เจตจำนงที่ประชาชนกาไปอ่ะทำไง แล้วมันเป็นแบบเนี้ย กี่ใบ โอเคมันไม่ทำให้เราพลิกขึ้นมาชนะเลือกตั้งขึ้นมาหรอกแต่ มันส่งผลทำให้ จำนวนสสหรือเจตจำนงที่ประชาชนพูดผ่านคูหาเลือกตั้งมามันถูกบิดเบือนไปจริงๆเว้ย แล้วที่น่าแค้นใจมากกว่านั้นคือ เดี๋ยวคนแม่งก็จะลืมเพราะอะไรรู้ป่ะ แม่งจะไม่มีใครในพรรคกล้ามาพูดถึงการโกงเลือกตั้ง ไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่เพราะว่าเราไม่เห็นความสำคัญนะ เพราะว่าพอพูดไปอ่ะ มึงแพ้แล้วมึงก็ผ่าน มึงแพ้แล้วมึงก็มาพูดแบบนี้ ไม่ใช่ โอเคยอมรับแล้วว่าแพ้ พวกเรายอมรับว่าพวกเราแพ้ กกต.มึงยอมรับไหม ว่ามึงทำงานห่วยอ่ะ พี่แหวง ลาออกเป็นขวัญตาให้ดูหน่อยเหอะรอบเนี้ย คือแบบ โอ้โหมากจริง มันไม่อยากจะพูดคำหยาบคายออกมาแต่ พ่อแม่พี่น้องประชาชนไอ้พูดไม่ได้เป็นนักการเมืองต้องรักษาภาพลักษณ์ซึ่งภาพลักษณ์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก แต่ประชาชนอดทนทำไม ไม่ต้องทนค่ะ รัฐธรรมนูญ60ที่เราพยายามจะแก้กันอยู่เนี่ยมันไม่มีเครื่องมืออะไรให้เราทำอะไรกกต.ได้เลยเว้ยดังนั้นเครื่องมือเครื่องเดียวที่เรามีคือปาก คือคีย์บอร์ดจะบอกว่าเป็นนักเลงคีย์บอร์ดจะบอกว่าเป็นอะไรก็ได้แต่ทำไมต้องอดทน กับเรื่องเฮงซวยแบบนี้กับการทำงานที่เฮงซวยของกกต.ทำไมกูต้องทน
พี่ขอโทษค่ะขึ้นเลยใช่ไหมคะขอโทษค่ะ